แว่นแว่นมาเล่นกับโอ้ไหมโอ้โอ้ชอบขาแว่นมาก โอ้อย่ามาทำอย่างนี้กับแว่นนะ แว่นเจ็บนะโอ้แว่นเจ็บนะโอ้ ก็โอ้จะทำอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงแว่นเอาคืนโอ้เลย โอ้ทำโอ้แรงกันไปแล้วนะแว่น ไม่แรงหรอกที่โอ้ทำแว่นแรงเลย โอ้ยโอ้เจ็บนะแว่น ไม่เจ็บหรอก นี่ไงอันนี้ไง โอ้ยโอ้เจ็บนะแว่นโอ้เจ็บโอ้เอาคืนนะแว่น โอ้เจ็บโอ้เอาคืนจริงๆนะแว่น โอ้เจ็บนะแว่นนี่ไง เห็นไหมโอ้บอกแล้วว่าโอ้จะเอาคืนให้ได้เลย โอ้โอ้กล้าเหยียบหัวแว่นเหรอ กล้าเหยียบหัวแว่นเหรอฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โดนนะ แว่นเล่นแรงไม่เล่นแล้ว โอ้ไปแล้ว ชั่ว จะมาใส่กระดิ่งให้แว่นมาใส่ปลอกคอมาแว่นแว่นใส่ปลอกคอหน่อยค่ะแว่นใส่ปลอกคอหน่อยค่ะ แว่นจะได้สวยๆไง งามวะ แว่นคือสวยแต่ว่าแว่นคือสวยแต่ว่าอุ้ย อุ้ยแว่นคืองามแต่ว่าโอ้โอ้โอ้มาดูแว่นหน่อยแว่นสวยมากเลยน่ะแว่นใส่กระดิ่งแล้วสวยโอ้โอ้มานี่เร็ว เร็ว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 อุ้ยอุ้ยบ่งามดอก เขาละเขาละเขาละ มันอีหยังอยู่ข้อข่อยเนาะบัดนี้อีหยังล่ะมันอยู่ข้อข่อยบัดนี้เอา ข่อยสิเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้มันคือหนักคอแต่ว่าเอาหยังมาใจข่อยวะ เอาหยังมาใจข่อยเนาะบัดนี้โอ้ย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 บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วโอ้ยมันมีเสียงนำแม่มันมีเสียงนำ โอ้โอ้มาเอาออกให้แว่นหน่อยเร็ว ตายแล้วบัดนี้ ตายแล้วยิงแว่นบัดนี้ เอาออกเองดิล่ะ โอ้เอาออกอีแว่นหน่อยมันคืออะไรไม่รู้อ่ะมันหนักคอโอ้ โอ้ออกให้แว่นหน่อยได้ไหม อุ้ยแว่นสวยอ่ะทำไมแว่นสวยจังเลยอ้าวโอ้เปลี่ยนเสียงเสย โอ้ช่วยด้วย โอ้ช่วยด้วย นั่นไง ใส่ได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย มาทางพี่นะ เร็วๆมาทางพี่เร็วๆเฮ้ย โอ้ยแว่นสวยอ่ะ พี่โอมาทางนี้ลูกไปไหน พี่โอครับ โอ้นอนอีกแล้ว โอ้ไม่สนใจอีกแล้ว ว้าวไอ้วัน ชินละ ใส่กระดิ่งสวยเชียว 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 แว่นมันก็งามเถอะแว่น แว่นแว่นมันก็งามแท้ ผู้ใดมาวะผู้ใดมาวะผู้ใดมาวะ ผู้ใดมาวะ ผู้ใดมาวะ ไปรับพ่อเร็วไปรับพ่อเร็วโอ้โอ้ มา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 นี่มามานี่มา เร็ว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  มาทางนี้มา โอ้โอ้ โอ้อย่าเข้าไปตรงโน้น เอาแว่นแว่นแว่นมา เร็ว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  มาทางนี้เร็ว ออกมาออกมา หญิงแว่นเธอจะไปใส่หญิงแว่น นั่นโอ้จะไปรับพ่อแล้วมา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  มานี่มาเร็ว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  มาทางนี้เร็ว หญิงแว่นมานี่เร็ว เกากระดิ่งอยู่บนเศร้าอยู่บนนี่ฮะ มาเร็วเร็ว วัน มาเร็วเร็ว เอาโอ้มาทางนี้โอ้จะไปไหน แว่นเนี่ยเขาไปเต้นน่ะได้แว่น งูสิขาบข้อเลย เอาไปแล้วเว้ยเอาไปแล้วเว้ย ไปไป ไปไหนโอ้ โอ้จะไปไหน มานี่ มานี่โอ้มานี่โอ้มานี่แล้ว เอา แว่นออกมาไหมแว่น แว่น แว่นจะไปใส่แว่น ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย พี่โอขี้แตกแล้วว่ะ ดิกเก็บขี้ลูกอยู่นี่ พี่โอขี้แตกแล้วว่ะ อุ้ยดิกมึงเจ็บบ่ดิกดิกมึงเจ็บอยู่บ่ กินขี้ลูก มาต้องกินข้าวดอกอาหารเสริม โอ้ทำไมขี้ให้แม่เก็บอย่างนั้นล่ะลูกไปถูตูดด้วยเอ้า โอ้ย โอ้ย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 กูคือเหม็นขี้แต่ว่า โอ้ โอ้แมงมันก็เหม็นขี้แล้ว ขี้แตก ขี้แตกอะลูก โอ้ขี้แตก โอ้ขี้แตกเลย เหม็นเหม็นขี้ไม่ต้องมาหาเลย โอ้ยมีถูตูดนี่ด้วยเอ้าขัดตูดให้พร้อม ขัดตูดให้พร้อมเหรอลูกโอ้ยหญิงแว่นไปไหนวะ โอ้ยขาจันจันนะนะ ขาจันจันนะขัดตูดให้พร้อม ขัดตูดให้เหรอลูก ใคร ฮะ วันนี้ก็ขัดตูดนะพรุ่งนี้หวยออกอะไรลูก ฮะพรุ่งนี้หวยออกอะไรอ๋อ ขอให้ถูกหวยกันทุกคนโอ้บอก โอ้ขัดตูดอีกสิลูก โอ้เช็ดขี้อยู่ โอ้เช็ดขี้อยู่อย่ากวนโอ้นะ เอามาดิ ไหน ไหนพี่แว่น พี่แว่นพี่แว่นหงายท้องเหรอลูกโอ้ยคือเห็นเป็นตะช่างเจ๊อีหน่อยๆนี่อีหน่อยๆก็เป็นตะช่างเจ้าวะ ใจได้แล้วนี่ไม่สนใจใครแล้วโอ้ใส่กระดิ่งได้กว่าจะใส่ได้เนาะ นะลูกเนาะคันเหรอเอาพี่โอออกมาหน่อยนั่น เดี๋ยวยุงกัดออกมา ขอมือหน่อยขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็ว ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยใครจะให้มือก่อนเร็วเร็วพี่โอนั่งลงครับพี่โอขอมือหน่อยเร็ว โอ้ขอมือก่อนแว่นขอมือ เอาแว่นขอมืออ้าวไปกัดปากพี่ทำไมอ่ะ อันนี้ เก่งกับกูบ่แว่นฮะแว่นมันเก่งกับโอ้บ่แว่น ทำอะไรอ่ะไปละไปละ อย่าไปนะลูกเดี๋ยวไปบ่อยๆเก็บไปไหนล่ะตาเอ หนูหล่อไหมอ่ะโอ้หล่อไหมแว่นสวยก็เปล่าอ่ะแว่นสวยมากเลยใช่ไหม เอาแว่นสวยมากเลยนะ พี่โอก็ตากลมๆถึงหนูจะเป็นหมาบ้านแต่หนูก็น่ารักนะ